สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งแบบว่าน่าสนใจมากๆมานำเสนอค่ะ
ครับผม
ชื่อเรื่องเสียงเรียกในคืนข้าวสากค่ะ มาจากช่องเสียงหลอนโดยพล เรื่องนี้จะพาเราเข้าไปในบรรยากาศของประเพณีความเชื่อท้องถิ่น แล้วก็มีประสบการณ์ส่วนตัวที่แบบอาจจะขนลุกนิดๆค่ะ
ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะครับ เสียงเรียกในคืนข้าวสาก ฟังดูมีอะไรลึกลับซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ แก่นเรื่องเลยก็คือ หญิงสาวคนหนึ่งชื่ออ้อยค่ะ เขาทำงานอยู่กรุงเทพไม่ได้กลับบ้านที่น่านมา7 ปีแล้ว ในวันข้าวสากเนี่ยไม่เคยกลับเลย
7 ปีเลยเหรอครับ นานเหมือนกันนะ
นานค่ะ แต่ปีนั้นต้องกลับเพราะว่าคุณแม่ขอร้องเลย เนื่องจากว่าคุณยายเพิ่งเสียไปได้สัก3 เดือน แม่ก็อยากให้อ้อยกลับมาทำข้าวสากให้ยานะคะ
อ๋อ เข้าใจได้เลยครับ มันมีการสูญเสียเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การกลับไปครั้งนี้คงมีความรู้สึกซับซ้อนน่าดู
ถูกต้องค่ะ มันมีน้ำหนักทางความรู้สึกเพิ่มขึ้น แล้วเรื่องมันก็ไปเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในคืนนั้นพอดี
ครับ แล้วตัววันข้าวสากเองเนี่ยพอจะขยายความได้ไหมครับว่ามันคือประเพณีเกี่ยวกับอะไร มีความเชื่อยังไงบ้างในพื้นที่นั้น
ได้ค่ะ ประเพณีข้าวสากเนี่ย หรือบางที่อาจจะเรียกบุญเดือน10คล้ายๆกัน แต่ในเรื่องนี้ที่น่านนะคะ คือการทำบุญใหญ่เลย ให้บรรพบุรุษแล้วก็วิญญาณอื่นๆด้วย
ครับ
เขาเชื่อกันว่าเป็นวันที่แบบโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณจะอยู่ใกล้กันที่สุด วิญญาณจะกลับมารับส่วนบุญได้
อ๋อ เป็นวันที่มิติเชื่อมถึงกันว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ของที่เตรียมหลักๆ ก็คือข้าวสากนี่แหละ ในเรื่องเขาบรรยายว่ามีข้าวคลุกน้ำตาล ถั่วงากล้วย แล้วก็มีข้าวคั่วหอมๆด้วย ชาวบ้านจะเตรียมกันแบบพิถีพิถันมาก
น่าสนใจตรงส่วนผสมนะครับ ข้าวถั่วงากล้วยข้าวคั่วพวกนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์อะไรพิเศษไหมครับ หรือว่าเป็นของที่หาง่ายตามฤดูกาลนั้น
ในเรื่องไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นนะคะ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นของที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นของที่คนสมัยก่อนนิยมกินกัน ส่วนข้าวคั่วเนี่ยก็จะให้กลิ่นหอม เชื่อว่ากลิ่นหอมๆนี่แหละ จะช่วยนำทางให้วิญญาณมารับของได้ถูกที่
ๆอ๋อ ใช้กลิ่นนำทาง
ใช่ค่ะ แต่ว่าจุดสำคัญที่เรื่องเน้นมากๆเลยคือคำเตือนของคุณแม่ที่มีต่ออ้อยค่ะ มีข้อห้ามชัดเจนเลย
ข้อห้ามมีอะไรบ้างครับ
มี 3 ข้อหลักๆ ค่ะ คือ 1. ห้ามชิมของเซ่นไหว้เด็ดขาด 2. ห้ามล้อเลียน อันนี้ก็เน้นย้ำเลย
ครับผม
และข้อสุดท้ายที่ดูจะแบบลึกลับที่สุดคือ ห้ามออกไปนอกบ้านหลังเที่ยงคืน เพราะเชื่อว่าคืนนี้ผีจะออกมากินข้าวสาก
โห ข้อห้ามพวกนี้นี่สะท้อนความเชื่อชัดเลยนะครับ ห้ามชิมก็คงเพื่อให้เป็นของบริสุทธิ์สำหรับผู้ล่วงลับ ห้ามล้อเลียนก็คือแสดงความเคารพ แต่ไอ้ข้อห้ามออกจากบ้านหลังเที่ยงคืนนี่สิครับทำไมต้องเป็นเวลานั้น มันเชื่อมโยงกับความเชื่ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ตามความเชื่อพื้นบ้านหลาย ๆ ที่เลยนะคะ เขาเชื่อว่าเที่ยงคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่แบบม่านกั้นระหว่างภพภูมิมันบางที่สุด
อืม อืม
เป็นเวลาที่วิญญาณจะเดินทางไปมาได้สะดวก การห้ามคนเป็นออกไปข้างนอก ก็อาจจะเพื่อป้องกันการรบกวน หรืออันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ
ครับ เข้าใจได้
แต่ว่าตัวอ้อยเองเนี่ยด้วยความที่อยู่กรุงเทพนานทำงานในเมือง ก็ออกจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ฟังแม่เตือนก็แอบขำนิด ๆ ด้วยซ้ำค่ะ
อืม อันนี้เข้าใจได้เลยครับ คนรุ่นใหม่ที่ห่างจากประเพณีไปนาน ก็อาจจะมองเป็นแค่กุศโลบาย หรือความเชื่อโบราณไปแล้ว ปฏิกิริยาของอ้อยที่ไม่ค่อยเชื่อนี่ มันนำไปสู่อะไรต่อในคืนนั้นครับ
ก็คืนนั้นแหละค่ะ หลังจากช่วยแม่จัดข้าวสากใส่ถาด วางไว้ตรงหน้าหิ้งพระเรียบร้อย อ้อยก็ขึ้นไปนอนที่ห้องเก่าของยายชั้นบน
ครับ
เรื่องมันเกิดตอนเที่ยงคืนพอดีเลยค่ะ อ้อยตื่นเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ในครัว
เสียงคนเดิน
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นแม่ แต่พอลองลงไปดู
ครับ
ครัวว่างเปล่าเลยค่ะ ไม่มีใครอยู่ แต่ที่มันแปลกคือ กลิ่นข้าวคั่วยังหอมฟุ้งอยู่เลย แล้วก็ถาดข้าวสากที่วางไว้หน้าหิ้งพระ มันพร่องไปกับครึ่ง
โห แค่กลิ่นกับของที่หายไปโดยไม่มีคนก็น่าขนลุกแล้วนะครับ แล้วเจออะไรอีกไหมครับ
ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดพีคเลย คืออ้อยได้ยินเสียงเผาๆ แต่ว่าชัดเจนมาก ดังมาจากมุมมืดๆในบ้าน
เสียงอะไรครับ
เป็นเสียงคุณยายที่เสียไปแล้วค่ะ เรียกชื่อเธอ อ้อย กินด้วยกันสิลูก
โหย เอาแล้วไง
พอหันไปมองนะคะ ก็เห็นเป็นร่างหญิงแก่ นั่งพับเพียบอยู่ สวมผ้าซิ่นลายดอกแบบที่ยายชอบใส่เลย แต่ว่าใบหน้าซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดเขียวๆ แล้วก็นั่งก้มหน้าก้มตาเคี้ยวข้าวสากในมือ เสียงดัง กรอบ กรอบ กรอบ
โห การปรากฏตัวที่ทั้งคุ้นเคย แบบเสียงยายผ้าซิ่น แต่ก็ผิดปกติมากหน้าซีด เสียงเคี้ยวแบบนั้น มันสร้างความรู้สึกที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ ทั้งความคิดถึง ความกลัวปนกันหมด แล้วตอนนั้นอ้อยทำยังไงต่อครับ
อ้อยยืนตัวแข็งทื่อเลยค่ะ ในเรื่องใช้คำว่า เหมือนถูกตรึงไว้ขยับไม่ได้เลย
คำว่าตรึงนี่น่าสนใจนะครับ มันคืออาการตกใจสุดขีดจนร่างกายช็อกไป หรือว่ามันมีความหมายในเชิงความเชื่อด้วยไหมครับ แบบคล้ายๆ อาการผีอำที่คนเชื่อกัน
เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ ในทางจิตวิทยาเนี่ย ความกลัวมากๆ ก็ทำให้เกิดอาการคล้ายอัมพาตชั่วขณะได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ในบริบทความเชื่อพื้นบ้านไทย อาการขยับไม่ได้เมื่อเจอสิ่งที่น่ากลัวมากๆ โดยเฉพาะกลางคืน มักจะถูกอธิบายว่าผีอำหรือถูกพลังงานลึกลับบางอย่างกดทับไว้
อื
เรื่องก็ไม่ได้ชี้ชัดนะคะ แต่เปิดให้ตีความได้ แล้วเหตุการณ์ก็เข้มข้นขึ้นอีก เมื่อร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมา ดวงตาแดงก่ำเลย แล้วพูดว่า ขอบใจนะที่กลับมา แต่ยังไม่หมดสากของยายเลย
ประโยคนี้ยังไม่หมดสากของยายเลย ฟังแล้วมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ นอกจากแค่ว่ายังกินไม่อิ่มหรือกินไม่หมด
เป็นคำพูดที่ชวนให้คิดต่อมากๆเลยค่ะ อาจจะหมายถึงปริมาณข้าวสากจริง ๆ ก็ได้ หรืออาจจะสื่อถึงอะไรบางอย่างที่ยังไม่สมบูรณ์ ยังไม่ครบถ้วน
อย่างเช่น
อาจจะเป็นหน้าที่ของหลาน ความรับผิดชอบ หรือความคาดหวังบางอย่างที่ยายยังไม่ได้รับจากอ้อยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่หลังจากพูดจบ ร่างนั้นก็ลุกขึ้นค่ะ เดินเข้ามาหาอ้อยเลย แล้วก็เอามือเย็นเฉียบมาจับแขนอ้อยไว้
การสัมผัสที่เย็นเฉียบนี่ก็เป็นอีกรายละเอียดคลาสสิกในเรื่องเล่าผีเลยนะครับ มันสื่อถึงความตาย ความเย็นยะเยือก แล้วตอนนั้นมีใครมาช่วยอ้อยไหมครับ หรือว่าต้องเผชิญหน้าคนเดียว
จังหวะนั้นพอดีเลยค่ะ มีเสียงแม่ตะโกนดังลั่นมาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน อ้อย อย่าออกจากห้อง
อ้าว แต่เมื่อกี้บอกว่าอ้อยลงมาข้างล่างแล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แปลกเหมือนกัน แต่พอสิ้นเสียงแม่เท่านั้นแหละ ไฟในบ้านก็กระพริบพรึบ แล้วก็ดับวูบไปเลย อ้อยก็หมดสติไปตรงนั้น
หูจังหวะเหมือนในหนังเลยนะครับ เสียงเตือน ไฟดับ หมดสติ แล้วตอนเช้าเป็นยังไงต่อครับ ความจริงคืออะไรกันแน่
ตอนเช้านี่แหละค่ะที่เรื่องมันพลิกผันแล้วก็ทิ้งปมไว้ให้อยากรู้ต่อ คืออ้อยตื่นมาบนเตียงในห้องนอนยายชั้นบนค่ะ
ครับ
แม่ก็เข้ามาดูแลแล้วบอกว่าเมื่อคืนเนี่ย อ้อยนอนหลับอยู่บนห้องตลอดเลย ไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยสักนิด
ฮะ ไม่ได้ลงไป แสดงว่าที่เจอทั้งหมดนั่นคือฝันเหรอครับ
ฟังดูเหมือนฝันร้ายใช่ไหมคะ แต่พออ้อยลงไปดูที่หน้าหิ้งพระ ถาดข้าวสากที่วางไว้เมื่อคืนนะคะ
ครับ
หายเกลี้ยง ไม่มีเหลือเลย แล้วที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ บนถาดเปล่าๆนั้น มีเศษผ้าซิ่งเก่าๆลายเดียวกับที่ยายชอบใส่ วางพาดอยู่แทน
โอ้โห อันเนี้ยคือจุดที่ทำให้เรื่องมันน่าสนใจขึ้นไปอีกเลย เพราะมันขัดแย้งกันเองชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าอ้อยไม่ได้ลงมาตามที่แม่บอก แล้วข้าวสากหายไปไหน ใครเอาไป แล้วเศษผ้าซิ่นนั่นมาจากไหน มันเหมือนกับว่ามีหลักฐานทางกายภาพมายืนยันประสบการณ์ของอ้อย แต่ขณะเดียวกันก็มีคำพูดของแม่มาหักล้าง
ใช่เลยค่ะ มันสร้างความคลุมเครืออย่างมาก ว่าตกลงอะไรคือความจริงกันแน่
มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นในมิติไหนกันแน่ เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริง ๆ หรือเป็นภาพจากจิตใต้สำนึกที่มันรุนแรงมากๆ หรือว่าคุณแม่กำลังพูดไม่จริงเพื่อปกป้องอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นั่นสิคะ เรื่องไม่ได้บอกเลย ปล่อยให้เราสงสัยต่อไป แล้วหลังจากเหตุการณ์นั้น ครอบครัวมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อเรื่องนี้คะ โดยเฉพาะคุณแม่
ครับ อยากรู้เหมือนกัน
หลังจากคืนนั้นค่ะ แม่ของอ้อยก็เปลี่ยนวิธีปฏิบัติไปเลย คือนอกจากจะทำข้าวสากชุดปกติ ไปวัดหรือวางรวมตามประเพณีแล้วเนี่ย แม่จะจัดเพิ่มพิเศษอีกหนึ่งชุดเสมอ แยกไว้ต่างหาก
จัดเพิ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก่อนนอนแม่ก็จะไปกระซิบเบาๆ เหมือนบอกกล่าวที่ถาดนั้นว่า ของยายไว้ตรงนี้นะ อย่ามาเอาเองอีกเลย
โห การกระทำของคุณแม่นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ มันเหมือนการยอมรับไกลๆหรือเปล่าว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นอาจจะไม่ใช่แค่ฝันร้าย
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ
แล้วก็เป็นการหาทางอยู่ร่วมกับสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น อย่างสันติวิธีด้วย แทนที่จะพยายามพิสูจน์หรือต่อต้าน ก็เลือกที่จะปรับตัวตามความเชื่อเพื่อความสบายใจของคนในบ้าน แล้วก็อาจจะเพื่อแสดงความเคารพต่อวิญญาณคุณยายต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ เป็นวิธีจัดการกับความกลัว ความไม่แน่นอนที่ฉลาดในวิถีของชาวบ้านเลยนะคะ เหมือนหาจุดสมดุล
ครับผม
เรื่องเล่านี้จริง ๆ ก็จบลงประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ทิ้งท้ายด้วยคำเตือนที่เหมือนเป็นธีมหลักของเรื่อง ที่ว่า คืนข้าวสาก อย่าทิ้งของไว้บนโต๊ะ ถ้าไม่อยากให้ผีญาติมารับเอง
ถึงในเรื่องจะวางไว้หน้าหิ้งพระก็ตาม
ใช่ค่ะ ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นการวางในลักษณะที่วิญญาณอาจจะยังเข้าถึงได้โดยตรง หรือไม่ได้ผ่านพิธีกรรมที่เหมาะสมพออะไรแบบนั้น
ถ้ามองในภาพรวมนะครับ เรื่องเสียงเรียกในคืนข้าวสากนี่ ใช้ประโยชน์จากบรรยากาศของประเพณีได้ดีมากๆเลย ความมืด กลิ่น เสียง การปรากฏตัวที่ทั้งคุ้นเคยและผิดเพี้ยนไป มันสร้างความรู้สึกที่ไม่น่าไว้วางใจ แล้วก็ค่อยๆ บีบคั้นความรู้สึกของคนฟังได้ดีทีเดียว
โดยเฉพาะการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆ ที่เล่ามา ทั้งกลิ่นข้าวคั่วที่ลอยมา เสียงเคี้ยว กรอบๆที่ดังชัดเจน หรือความรู้สึกเย็นจากการสัมผัส มันทำให้เรื่องดูสมจริง แล้วก็น่ากลัวขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วถ้าเรามองในมุมของวัฒนธรรมล่ะครับ ประเพณีข้าวสากแบบนี้มันมีหน้าที่อะไรในสังคมบ้าง นอกเหนือจากการทำบุญให้บรรพบุรุษ
ประเพณีแบบนี้นะคะ มีบทบาทสำคัญมาก ๆ ในการตอกย้ำเรื่องความกตัญญู ความผูกพันในครอบครัว ในชุมชน การมารวมตัวกันทำกิจกรรมร่วมกัน การระลึกถึงผู้ล่วงลับ มันช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ
ครับ
แล้วข้อห้ามต่างๆ ที่ดูน่ากลัวพวกนั้น ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องมือควบคุมทางสังคมไกลๆด้วย ให้คนเคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ลบหลู่บรรพบุรุษ แล้วก็ตระหนักถึงขอบเขตระหว่างโลกคนเป็นกับคนตาย
แสดงว่าเรื่องเล่าแบบนี้ก็คงมีส่วนช่วยในการสืบทอดความเชื่อ และก็ข้อปฏิบัติต่างๆ เหล่านี้ ให้คงอยู่จากรุ่นสู่รุ่นด้วยสินะครับ การเล่าเรื่องที่มันน่ากลัว น่าตื่นเต้น มันจำง่ายกว่าการบอกข้อห้ามเฉยๆ เยอะเลย
แน่นอนค่ะ เรื่องเล่ามีพลังในการจับใจ แล้วก็ส่งต่อความเชื่อได้ดีกว่าคำสอนตรงๆ เยอะเลย แล้วประสบการณ์ของอ้อยที่จากคนไม่ค่อยเชื่อ กลายมาเป็นผู้ประสบเหตุการณ์โดยตรง มันก็สะท้อนความตึงเครียดระหว่างมุมมองแบบสมัยใหม่ กับความเชื่อดั้งเดิมที่หลายคนอาจจะเคยรู้สึกนะคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เรื่องนี้ไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปเลย ว่าผีมีจริงหรือไม่ หรืออ้อยแค่ฝันไป
ใช่ค่ะ
แต่การทิ้งความคลุมเครือไว้ตรงกลาง ระหว่างหลักฐานทางกายภาพ อย่างของที่หายไป หรือเศษผ้าซิ่น กับคำบอกเล่าที่ขัดแย้งกันของแม่ มันบังคับให้เราต้องครุ่นคิดถึงความเป็นไปได้ต่างๆ ด้วยตัวเอง
จริงค่ะ
มันสะท้อนสภาวะที่หลายๆ สังคมกำลังเผชิญอยู่ คือการอยู่ร่วมกันของความเชื่อเก่า กับโลกยุคใหม่ที่พยายามหาคำอธิบายเชิงเหตุผลตลอดเวลา
แล้วถ้าให้มองลึกลงไปในสัญลักษณ์ต่างๆ ในเรื่อง อย่างลักษณะของยายที่ปรากฏตัวหรือคำพูดนั้น มันพอจะตีความอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมคะ
ลักษณะยายที่หน้าซีด ตาแดง สัมผัสเย็น อันนี้อาจจะเป็นภาพจำของผีตามแบบแผนเรื่องเล่าทั่วไปนะครับ ที่เน้นความน่ากลัวความตาย
ค่ะ
แต่การที่ยังสวมผ้าซิ่นลายดอกของตัวเองอยู่ มันก็ยังมีความเป็นยายหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่ผีไร้ตัวตน มันเลยทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกัน
อืม จริงด้วยค่ะ
ส่วนคำพูดยังไม่หมดสากของยายเลย อย่างที่เราคุยกันไป มันอาจจะสะท้อนความรู้สึกไม่สมบูรณ์ ความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนอง หรืออาจจะเป็นแค่ความหิวโหยตามสัญชาตญาณของวิญญาณก็ได้ครับ
ค่ะ
การที่เรื่องไม่เฉลยเนี่ยทำให้ความหมายมันเปิดกว้างมาก แล้วก็อาจจะกระทบใจคนฟังแต่ละคนต่างกันไป ขึ้นอยู่กับความประสบการณ์ หรือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของแต่ละคนที่มีต่อผู้ใหญ่หรือบรรพบุรุษของตัวเองก็ได้ครับ
นับว่าเป็นเรื่องเล่าที่มีมิติซับซ้อนกว่าแค่เรื่องผีธรรมดาจริง ๆ นะคะ มันพาเราไปสำรวจทั้งเรื่องประเพณี ความเชื่อ ความสัมพันธ์ในครอบครัว แล้วก็จิตใจของมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้
ใช่เลยครับ เรื่องเสียงเรียกในคืนข้าวสากเนี่ยทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีเยี่ยมเลย ในการกระตุ้นให้เราขบคิดไม่ใช่แค่เรื่องผีสาง แต่เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับอดีต กับประเพณี กับความเชื่อที่มองไม่เห็น ซึ่งมันยังคงแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิต แม้ในยุคสมัยใหม่ก็ตาม
สรุปแล้วการที่เราได้มาเจาะลึกเรื่องเล่านี้กัน ก็ทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องแต่งเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นเหมือนกระจกสะท้อนวัฒนธรรม ความเชื่อ และก็อาจรวมถึงความกลัวหรือความรู้สึกผิดที่ซ่อนอยู่ในใจของผู้คนด้วย
ถูกต้องครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้คิดต่อ ว่าในฐานะคนยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะมองและปฏิบัติต่อประเพณี ความเชื่อหรือเรื่องเล่าทำนองนี้อย่างไร
อืม นั่นสิคะ
เอา หรือจริงๆ แล้วมันมีพื้นที่ตรงกลางที่เราสามารถให้ความเคารพ ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม พยายามทำความเข้าใจความหมายและหน้าที่ของมันในสังคม โดยไม่จำเป็นต้องตัดสินถูกผิดก็ได้
ค่ะ
การเข้าใจที่มาและมุมมองของผู้คนที่ยึดถือความเชื่อเหล่านั้น อาจจะสำคัญกว่าการหาคำตอบว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ก็ได้นะครับ มันเปิดมุมมองให้เราเข้าใจความหลากหลายของประสบการณ์มนุษย์ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก